สวัสดีครับ ผม Ouisoundman ครับ เดี๋ยวจะแชร์ให้ดูในเรื่องของการ set default ของมิกเซอร์เริ่มต้นนะครับ ทั้งขาเข้าและขาออกนะครับของ Ouisoundman รวมทั้งการเซตฟังก์ชันต่างๆ ในมิกเซอร์ว่า Ouisoundman ใช้อะไรบ้างนะครับ ที่จะทำให้เสียงออกมาดีนะครับ แล้วมีทิปดีอีกอันหนึงก็คือเรื่องของการทำ Aux sub นะครับ
Oui Sound Designer.
ให้ดูนะครับในส่วนของมิกเซอร์นะครับ ปกติที่ผมจะเซตระบบมิกเซอร์ไว้นะครับ ก็คือว่า ทุก channel เนี่ยปกตินะครับเรา set default มิกเซอร์เริ่มต้นนะครับ เวลา select channel เนี่ยเขาจะส่งออก main LR นี่ใช่ไหมครับ แต่ผมไม่ได้กดส่งออกนะครับ ผมปลดทุก channel ที่ส่งออก main LR นี่หมดเลยนะครับ ดังนั้น เวลามีเครื่องดนตรีเนี่ยผมจะโยน channel เหล่านี้นะครับ channel เหล่านี้ทั้งหลายไปที่กลุ่มนะครับนี่ไปที่ aux นะครับนี่ aux นี่ นะครับให้ดู select นี่ที่นี่นะครับ เห็นไหมครับ ที่ config ผมก็จะ config เป็น subgroup นะครับนี่ คนที่ mix สไตล์อนาล็อกมาก่อนนะครับ คงจะเข้าใจเรื่อง subgroup นะครับ ถ้ามิกเซอร์ไม่มี subgroup ก็ทั้งทำเป็น aux เป็น post fader นะครับ ทีนี้ไอ้ subgroup นี้ก็ ส่ง channel เหล่านี้มาที่ subgroup นี้นะครับจะแยกเป็นไอ้ตัว พวก กลอง กับเบสก็ได้นะครับ แล้วก็ เครื่องเป่าเครื่องสายเครื่องเคาะอะไรก็ ถ้ามิกเซอร์ท่านมีกรุ๊ปมากมายก็แยกออกนะครับ ไม่ใช่ DCA VCA นี้นะ ไม่ใช่อันนี้นะครับ ไม่ใช่นะครับ เป็น subgroup ต่างหากนะครับ เอาไว้ ควบคุม dynamic นะครับ ของ channel รวมเหล่านี้แทนที่จะส่งออก main PA ไม่ส่งนะครับ ก็คือ เอามาผ่าน subgroup นี้ก่อนเพื่อจะควบคุม dynamic รวมของกลุ่มเครื่องดนตรีต่างๆนะครับ ที่ channel ก็ไม่ได้ส่งออกอันนี้เลยก็โยนมานี่ก่อนนะครับ อย่างเช่น ตอนนี้ผมใช้ bus 9 bus 10นะครับเป็นตั้งเป็น subgroup นะครับ แล้วผม select bus 9 bus 10ผมปกติ มันจะไม่ได้ on main LR นี้ผมก็ on ปุ๊บเสียงที่วิ่งมาจากกลุ่ม fader นี้มาเข้า bus group นี้แล้วก็ออกไป main LR แล้วก็เอาแยก matrix ไปนะครับ ก็ส่วน DCA VCA ใช้ไหมใช้ปกตินะครับ VCA หรือ DCA ก็คือเอาไว้คุมแรงดัน fader ที่เป็นกรุ๊ปเหล่านี้ที่เราโยนเข้ามานะครับ เอาไว้ balance real time นะครับในการ mix ดนตรีนะครับส่วน subgroup นี่เอาไว้คุม dynamic นะครับ อยู่ใน อยู่ในส่วนของ subgroup ก็จะมีการทำ EQ insert นู่นนี่นั่นนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็น default เริ่มต้นนะครับ ส่วนพวกเอฟเฟกต่างๆเนี่ย ผมก็เซตไว้สัก 4-5 ตัวไว้เครื่องสายเครื่องเคาะเครื่องเป่าเสียงร้องนะครับ แล้วก็มี limiter หน่อยไว้ใช้กับพวกrecording พวก ส่งไปออกอากาศอะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะมี drum plate นะครับ มี vocal plate มี delay มี hall นะครับ chamber ส่วน chamber ผมจะ insert ข้างนอกก็มี affix ไว้ ทำมีคง EQ aux แล้วก็มี limiter ใช้กับ ตัว record นะครับ ส่วน Matrix out นะครับส่วน main Matrix out ตรงนี้นะครับนี่เวลาเราเสียบช่องที่มิกเซอร์เวลาแยกไปก็จะเป็น sub top top sub sub หรือ sub mono ก็ได้ แล้วก็ front fill delay อะไรก็ว่าไปตรงนี้นะครับ record นะครับ ส่วนนี้ก็เป็น aux นะครับ ก็แยกออกกันนะครับ เห็นไหมครับ ที่ matrix นะครับ ผมก็จะทำเป็น PALVR sub L sub R หรือถ้าเป็น mono sub ก็จะเป็น mono sub อะไรประมาณนี้นะครับ ก็แล้วแต่จะแยกนี่ก็เป็น record นู่นนี่นั่นนะครับ ส่วน aux ก็ send ไปก็จะมี front fill นะครับ มีเอฟเฟกต์เอฟเฟกนอกนะส่วนพวก ฟังก์ชันนี้ก็จะเป็นคีย์ลัดไว้ send on fader send effect นะครับ ผมก็จะทำไว้ default ไว้ให้มันเข้าถึงง่ายและเร็วที่สุดนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ และก็ในส่วนของ Aux sub นะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดู Aux sub นะครับ ปกติแล้วที่ main Matrix out ก็จะมี main PA แล้วก็ sub sub หรือ sub mono ก็ได้ออกไปอยู่แล้วนะครับ เพราะนั้น นะครับ ตอนนี้ผมเปิดเพลงอยู่เห็นไหม Channel LR นะครับ แล้ว LR ก็ถูกส่งมาที่ Matrix นะครับ เห็นไหมครับ นี่ Matrix Sub เพราะฉะนั้นปกติเรา mix เสียงนะครับ เราอยากได้ความดังเพิ่มเราก็ทำ EQ เพิ่มที่ low mid high แต่ว่าออกอากาศมันจะล้นใช่ไหมครับ ทีนี้เห็นไหมครับ ผมทำ aux sub ไว้ตรงนี้นะครับ aux 11 เห็นไหมครับ นี่ ผมแค่ select aux 11 แล้วก็ send on fader โยน ปึ้ง ของ channel ที่ใช้งานอยู่นู่นนี่นั่น แล้วเราจะโยนเข้า sub นะครับ พอเราโยนปุ๊บเห็นไหมครับ ที่ channel 11 aux 11 นี้ผม ส่งออก matrix นะครับ หมายความว่าอะไร ดูที่ matrix นะครับ นี่ ก็คือหมายความว่า ไอ้ channel ที่กำลังทำงานอยู่เนี่ย โยนข้ามไปที่ matrix เลยนะครับ โยนข้ามมาที่ aux แล้วโยน aux ไปที่ matrix เลย โดยไม่เกี่ยวกับมิเตอร์นี้เห็นไหมครับเดี๋ยวผมจะโยนให้ดู เนี่ย มิเตอร์ทำงานอยู่เดี๋ยวผมจะคิว matrix ให้ดู อันนี้ matrix ทำงานนะครับอันนี้ LR ทำงานอันนี้เป็น recording แล้วกันออกอากาศสดอันนี้ matrix sub ทำงานดูนะ เนี่ยอันนี้ไม่ได้ send ปกติ มันจะอย่างนี้ใช่ไหมครับทีนี้ถ้าเราไม่อยากให้ความหนาของมวล ที่ออกอากาศนั้นเกินนะครับแต่ว่าย่านหน้า PA มันไม่พอเราก็ทำ aux sub ผมดันสมมติว่ากลุ่มเครื่องดนตรีที่เป็น sub ผมดันขึ้นนะครับนี่ matrix นี้สมมติดันปึ๊บส่งเป็น on fader ปึ๊บดัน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  เห็นไหมครับ ก็จะมี เรียก ความดัง sub เพิ่มขึ้นนะครับนี่ไม่ได้ send ก็จะลด เห็นไหมครับ send ไปก็จะเพิ่มนะครับ เห็นไหมครับ แต่ว่า ต้องทำเป็น post fader นะครับที่ main aux ที่ send ไป aux sub นี่ต้องทำเป็น post fader นะครับส่งแบบ post fader มันเวลาขึ้นลงมันจะได้ตามมือนะครับตาม fader นะเห็นไหมครับนี่ก็เป็นเทคนิค ที่ใช้ ประจำนะครับส่วน aux sub นี้ไม่ได้ patch out นะเป็นแค่โยนมาที่ aux และโยนออกไป matrix เพราะนั้นออกอากาศเหมือนเดิมหน้า PA ก็ได้พลังงานความถี่ต่ำเพิ่มขึ้นนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Ouisoundman ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ